สวัสดีครับจิ๊บครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับการแนะนำเพลงอนิเมะก็ช่วงนี้เป็นช่วงสิ้นปีแล้วนะครับแอปสตรีมมิ่งเพลงต่างๆเขาก็จะเริ่มทำการจัดอันดับเพลงที่เราฟังเยอะที่สุดกันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยจะมาแชร์เพลงที่ผมฟังเยอะที่สุดในปี สองพันยี่สิบสาม ให้ทุกคนเนี่ยได้ลองไปฟังกันนะครับปีที่แล้วเนี่ยผมเริ่มจากอันดับที่หนึ่งไปอันดับที่ห้าปีนี้ก็เลยจะขอมาเป็นอันดับที่ห้าไปอันดับที่หนึ่งกันบ้างนะครับโดยเพลงอันดับที่ห้านะครับเป็นเพลงที่มาจากอนิเมะที่ผมยังไม่เคยดูเลยนะครับกับเรื่องกิงกะอิยูเดนเซสึซึ่งในส่วนของเพลงนี้เนี่ยจะอยู่ในช่วงภาคหลังๆนะครับผมโดยเพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงที่มีชื่อว่าเมลโดยคุณเซนะรินนะครับเพลงเมลเนี่ยเป็นเพลงที่ค่อนข้างจะเป็นเพลงช้านะครับเน้นในเรื่องของด้านเสียงร้องเป็นหลักเลยผมฟังครั้งแรกเนี่ยก็เป็นแบบสุ่มมาแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยเสียงร้องเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเพราะแล้วมันติดหูมากนะครับก็เลยไปลองหาฟังแล้วก็เลยมาพบว่าเป็นเพลงจากอนิเมะเรื่องกิงกะอิยูเดนเซสึแล้วก็ฟังมาเรื่อยๆนะครับจนมาติดในอันดับที่ห้านั่นเองใครสนใจก็ไปลองฟังกันได้นะครับกับเพลงเมลหรือว่าใครที่อยากไปลองดูอนิเมะเรื่องกิงกะอิยูเดนเซสึก็ไปลองดูกันได้นะครับมันจะมีทั้งเวอร์ชั่นแบบเก่าเลยที่เป็นปีแบบสิบเก้าไปเลยกับเวอร์ชั่นใหม่ที่กำลังทำรีเมคมาเรื่อยๆอยู่นั่นเองนะครับใครสนใจก็ไปลองดูกันได้ก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมครั้งต่อไปอันดับที่สี่จะเป็นเพลงอะไรก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ